อันนี้เป็นผัดไทยของพี่ต้นนะครับ ใส่ไข่เจียว
อันนี้หอยทอดของพี่ต้น
เอา
ไข่สองฟอง
เอาไข่สองฟองนะครับ
ใช่หอยทอด
นี่ขายตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
ขายตั้งแต่สี่โมงครึ่งค่ะสี่โมงครึ่งจนถึงตีหนึ่งค่ะ
อ๋อ
ทุกวันไม่มีวันหยุด
ทุกวันนะครับหน้าเซเว่นอ่าวนาง
ค่ะหน้าเซเว่นอ่าวนางจ้ะไม่มีวันหยุดจ้า
หน้าเซเว่นอ่าวนางนะครับ อยู่ตรงข้ามมีละห้างทองบุญวิชิตนะครับ นะครับ สี่โมงครึ่งถึงตีหนึ่งนะครับ ไม่มีวันหยุดด้วยนะครับ
ของตัวเองอันนี้เหรอหกสิบไข่ไข่เพิ่มไข่ฟอง
โอ้ของพี่ต้นน่ากินมากเลยนะครับ
นี่นะผมอยู่นี่นะ
จ้าโอเคค่ะโอเคตั้งไว้เลยค่ะ
เอออ่ะเสร็จครับ น่ากินนะครับ
ใช่
โอ้โห
<laughs>
มุ้งมิ้งมากเลยนะครับ น้ำมันหายหมดแล้วตอนนี้
กรอบอ่ะ
แม่มันมันก็ทอดสองรอบไง
กินก็ไปทำงานได้
โอเคนะครับ ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านยำนะครับที่กระบี่
เรายังถามว่าคนกระบี่หรือเปล่ามาขอกัน
ที่กระบี่นะครับผมเอายำ
ใช่ใช่
ยำบุกนี่นะ
จ้า
ธรรมดาเท่าไหร่ครับ
ธรรมดาหกสิบค่ะพิเศษแปดสิบจ้า
พิเศษแปดสิบนะครับ ผมเอาธรรมดาแต่ว่าใส่บุกน้อยนะ
จ้า
เอานี้เยอะๆเดี๋ยว
โอเคค่ะ
อร่อยมากบอกเลย
อร่อยไหม
อร่อยมากค่ะเอาพิเศษใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอเค
นี่คือการวิธีการทำยำนะครับ ที่ที่นี่ที่ไหนครับเนี่ย
อ่าวนางสิคะ
อ่าวนางนี่ขายประจำอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใจจ้า
อ่าวนางนะครับ กระบี่จังหวัดกระบี่มาเที่ยวกระบี่นะครับ ก็อย่าลืมแวะมากิน ร้านยำแซ่บผัดไทยหอยทอดนะครับ มีผัดไทยหอยทอดด้วยเหรอ
มีจ้า
หอยทอดกี่บาท หอยทอดกี่บาทครับ
หอยทอดห้าสิบบาทจ้า
ผมเอาหอยทอดด้วยนะ
ได้จ้ะ
เออไปกินรอบดึกดีป่าวะ
กินป่ะ เอาดิเอาดิ หอยทอดด้วย มากับพี่ต้นนะครับ พี่ต้น พี่ต้นได้อะไรไปบ้างแล้ว
ยำยำยำ
พี่ต้นพี่ต้นได้แต่ยำไป
ยำมาม่า
อ่า พี่ต้นมือกลองครับ มือกลองไก่กะละมังนะ
อ๋อนี่มึงรอพี่ไก่เหรอถ้าไก่ไปไหนนี่ไม่เห็นนะ
มามาเมื่อกี้กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
อ๋อกลับไปบ้านที่นู่นเหรอ
นะครับ
ใช่เอาเลยอะ
แล้วเดี๋ยวเขากลับมานี่อีกไหม
นี่คือวิธีการทำนะครับ
มาพรุ่งนี้มาเช้า
อันนี้ลวกบุกไปแล้ว
ใช่จ้า
นะครับ มาดูกันว่า นี่อยู่หน้าเซเว่น หน้าเซเว่นอ่าวนางนะครับ เนี่ย ขายประจำอยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่ ตอนนี้กำลังงมหอยให้ผม
กำลัง
งมหอยงมกุ้งมาใส่
กำลังไปหาเครื่องมืออมหอยอมกุ้งอยู่
งมหอยกับกุ้งใส่ตีนไก่หรือเปล่าครับเนี่ย
แม่ค้าแม่ค้าใจดีด้วย
ใส่ใส่ยัง ผมชอบมากเลยตีนไก่ เนี่ยครับตีนไก่
ใส่แล้วจ้า
โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ ใส่
แม่ค้าใจดีให้เยอะ
ใส่โครงไก่หรือยัง
ใส่แล้วโอ๊ยโครงเอาด้วยเหรอเอาใส่ถ้วยแล้วก็ไอใส่ถุงแล้วเดี๋ยว
นี่เหลือพวกไก่ ครับ
ใส่ถุงแล้วก็ใส่ถ้วยนะครับ
ถ้วยมา
เพราะว่าเดี๋ยว ผมต้องเดินทางไปอีกประมาณสองร้อยกิโลครับ
เดี๋ยวไปทานที่ห้อง สองร้อยกิโลเมตร
เพื่อจะไป กินยำนี่แหละ
สองร้อยกิโลกรัมหรือเปล่า
นะครับ ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับยำของผม โอเค ไหนดูถุงหน่อย เอามัดก่อน มัดก่อน <laughs> ลืม
เดี๋ยวมันจะลวก
อ่า
ครับ ครับ
ครับ
แป๊บป่ะ
หอยทอดใช่ไหม
ไม่ได้ซื้อแฟบเลยเออ
หอยทอดใช่ไหม
แต่จริงๆเสื้อผ้าผมมันพออยู่ เสื้อผ้าพี่อาจจะไม่พอ นี่นะครับ นี่คือหน้าตาของยำ
น้องเขาไม่ใช่คนใต้เหรอ
ไม่ใช่เลยผมก็
ที่อ่าวนางนะครับโอเค
ว่าแล้วตัวเองก็ไม่ใช่ใช่ไหม
หอยทอดด้วยนะครับ ผมสั่งหอยทอดด้วยนะครับ
สำเนียงพูดรู้ ฟังสำเนียงรู้เลยว่า
มีผมคนเดียวมีผมคนเดียวที่เป็นคนอยุธยา
แล้วเขาอ่ะเขาไม่ใช่คนใต้
นี่คนนครปฐม
เออว่าแล้วไม่ใช่คนใต้สำเนียงเขาไม่ใช่ ยังรู้เลยว่า
สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกับหอยทอดนะครับ
อันนี้หอยทอดนะจ๊ะ อันนี้ผัดผักโรยหน้าก่อน
ลอย อ๋อผัดผักเอาไว้โรยหน้านะฮะ อันนี้
ใช่
ว้าว
เอาด้วยเอาด้วยคนละกระทะ
เอา
เอาด้วยเหรอ
เอาด้วยก็มันผัดพร้อมกันได้นี่พี่
ได้ได้แป๊บนึงแป๊บนึง
ได้ไหม
อ๋อไม่ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่พร้อมไม่พร้อม
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวพี่เอาพิเศษไก่ของไก่
โอเค
โอเค โอ้ อันนี้คือ
อันนี้ผักลง
ผัดผักเอาไว้โรยหน้านะครับ ต่อไปก็เป็น
อันนี้ของพี่แกก่อนผัดผักให้พี่แก
เอาผัดผักอีก อีก อีกถ้วยหนึ่งนะ พี่ต้นเอาด้วยนะ
พี่ต้นเอาด้วยเมื่อกี้พี่ต้นไม่เอา
เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ถ่ายไม่ชัด
รอบดึกขี้เกียจเลย
ใครผิดมาพี่ต้นว่ารอบดึกไม่ออกโอ้ย
นะครับ โอ้โห นี่คือการใส่ถั่วงอกลงไปนะครับ
ต้นบอกว่าไม่ออกแล้วรอบดึกอ่ะ
แล้วก็ใส่ผักอะไรนั่นสีเขียวๆคืออะไร
อ่าต้นหอมขึ้นช่าย ต้นหอมขึ้นช่าย
ไม่ใช่นะครับ แล้วก็ใส่น้ำ
ซอสปรุงรสฝาเขียว
ซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับ โอเค
โอเคเสร็จแล้วค่ะ
ใส่ลงไป ใส่แล้วก็ อืม เหมือนลวกเฉยๆเนี่ยนะครับ โอเค แล้วก็เอาไปใส่ในกระดาษนะครับ
โอเคแล้วก็เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวก็จะทาน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ พอดีไปงมหอยก่อน นี่คือหอยทอดนะครับ
ไม่ช้าแล้วหอย
นี่ร้านยำแซ่บเราสั่งยำไปเรียบร้อยแล้ว เหลือหอยทอด นี่ผมเอาไปลงช่องผมเองนะ
พูดจริงว่า
ใช่ผมผมมีมี
พี่จะได้ติดตาม
YouTube ด้วยนะ คนติดตาม
ช่องอะไร ช่องอะไรเดี๋ยวพี่ได้ได้ไปติดตาม
ช่องท็อป ชื่อชื่อท็อป
ชื่ออะไรนะ ท็อป
Jamaiton เป็นภาษาอังกฤษ
Top Jamaiton แล้วก็มันเขียนขึ้นมาเองอะเนาะเขียนว่าท็อป
ใช่
G A แล้วก็เดี๋ยวมันก็ขึ้น
ใช่ J J J
มา J A เออ
A M A I T O N เนี่ย
ใช่ใช่
ผม
โอเค
มีคนติดตามแปดพันกว่า
ได้ได้ได้พี่จะได้เข้าไปติดตาม
แต่ไม่มีคนดูเลยคลิปนี้ลงคือแบบ ไม่ค่อยได้อัพอะไรไว้
เราไม่ค่อยได้อัพอะไรเรายุ่งอะเนาะ
ใช่แล้ว เราปล่อยปล่อยให้มันทิ้ง
ใช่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 
แต่แต่คือช่องนี้เป็นสร้างรายได้แล้วนะ อันนี้ผมจะเอาค่าหอยทอดคืนเนี่ยมันจะได้คืนหรือเปล่าเนี่ย นี่ผมถ่ายไปลงนี่คือเอาค่าหอยทอดคืนอ๋อเดี๋ยวไปตัดต่อเพิ่มอยู่ ตอนกินตอนกิน
ใช่ ใช่ใช่
อันนี้คือตอนทำแล้วก็ตอนกินคลิปนี่ก็จะประมาณสิบนาทีนะครับ ตอนนี้ผ่านไปเจ็ดนาทีแล้ว
ตัวเองไข่สองฟองใช่ไหมหอยทอด
ยำผมว่าจะเก็บไปกิน ยำผมว่าจะเก็บไปกินรอบดึกพี่ต้น
นะ
นี่มาดูพี่ต้นนะครับ ซื้อยำ ไหนขอดูยำพี่ต้นหน่อยครับ
นี่ยำแล้วมา
อันนี้ผมว่าจะเก็บยำเนี่ยไว้กินรอบดึกแล้วก็
เอ้ยต้องกินยำก่อนใช่ไหม
เดี๋ยวผมจะกินพี่ต้นก่อน
ไม่ไม่ยำมันกินเย็นๆได้ไง แช่เย็นก็ยังกินได้ แต่หอยทอดมันต้องกินร้อนๆไง นี่คือหอยทอดของผมนะครับอ้าว กระเด็น
รับรองว่าอร่อย
น้ำมันมันหายไปไหนหมดครับเนี่ย
รับรองว่าอร่อย
มันไปอยู่ในหอยหมดแล้วใช่ไหม
เอ้ย
ยังนี่ไงน้ำมันเยอะแยะ
น้ำมันก็หอย
เราก็ต้องทอดแห้ง
อ๋อยังอยู่เยอะ
ใช่
นี่นะครับ อันนี้ก็เป็น
ตัวเองอ่ะ ของตัวเองอาจจะน่ากินเพราะว่าไข่มันเยอะ
เส้น เส้นสบูเรกุย
ไข่เยอะมันอร่อย
สีเหลืองนะครับ อันนี้เส้นสปาตากัส
ไอ้ท็อปเป็นเป็นแม่ค้านะท็อป
ฮะ
ไม่จะเป็นพ่อค้าขายยำแล้วเนี่ย
สปาตากัสสีสีขาวขุ่นนะฮะก็แล้วก็มีไข่ห่านฟลอริดา
นะ ครับ ได้เดี๋ยวจะเป็นพ่อค้าขายยำแล้ว
ตอนนี้เขาจะลาออกจากวงแล้วเพื่อมาขายยำที่นี่
ใช่ โอ้ย สงสารไก่กะละมังเดี๋ยวไม่มีใครเล่นในนู้นให้มันหนาว
เอาเหรอ
เดี๋ยวไอ้ไก่มันต้องไปหามือกองใหม่สงสารมันว่า ห้าม
เออห้ามขายยำ
ใช่ต้นห้ามขายยำไปขายอย่างอื่น <laughs> ห้ามขายยำไปขายอย่าง
<laughs> ตอนนี้เขาจะออกจากวงเพื่อมาขายยำเขาได้ค้นพบตัวเอง
ใช่
เพราะว่าเขา มีความสุขกับที่นี่นะครับเพราะว่าที่นี่มันใกล้เซเว่น
โอ้น่ากินเลยครับ น่ากินมาก
<laughs> นี่ใช่ไหมพี่
ถูกต้อง
ชีวิตของเขาขาดเซเว่นไม่ได้นะครับ มือกลองคนนี้ อ๋อของผมเสร็จพอดีเลยนะครับ มันต้องมีน้ำจิ้มใช่ไหม
มีสิจ้า ใจเย็นๆ
มีอะไร
เดี๋ยวน้ำจิ้มพี่แยกไปให้
อู้ผมชอบเยอะนะน้ำจิ้มอ่ะ
ได้เลยเธอ
บางทีเรากินกินหมด กินหอยทอดยังไม่หมด
น้ำจิ้มหมดแล้ว
น้ำจิ้มหมดก่อนครับ เพราะฉะนั้น น้ำจิ้มต้อง
แน่นอยู่แล้ว
ตุงๆนะฮะ
ตุงจัดเต็ม
เรียบร้อยนะครับนี่ของผมนะฮะ
จ้าอันนี้ของเธอจ้า
กับยำนะฮะโอเคผมรอของพี่ต้นแล้วก็กลับไปกินที่ห้องนะฮะเดี๋ยวตั้งกล้อง
จ้า เมื่อกี้ยำเอาไปแล้ว
คลิปนี้จะตัดตัดต่อสองครั้งนะครับจะตัดต่อ <laughs> นี่ถ่ายอันนี้แล้วก็ ไปถ่ายตอนกินนะครับเดี๋ยวตัดต่อลงเลยนะฮะ
แล้วตัวเองตัดต่อเองใช่ไหม
ใช่แล้ว เสร็จแล้วนะครับของผม
โอ้ง่าย
เขาว่ามันมีนี่ไหมเหรอครับตู้หยอดเหรียญตรงไหนวะ
นั่นไงหยอดอะไรอ่ะ
หยอดผ้า
ตรงนี้ก็มี
เอาเหรอ
สวัสดีครับตอนนี้ก็มาถึงที่พักแล้วนะครับที่พักนี่นะครับ ห้องอยู่ด้านหลังนี้นะครับผมอยู่ตรงระเบียงนะครับ อันนี้ระเบียง นะครับ มากินหอยทอดกันเถอะ ฝั่งไหนดีวะฝั่งนี้ดีกว่า นะครับ ว้าว นี่คือน้ำท่อมกับน้ำโค้ก สุดยอดเลยนะครับ อือหือ อือหือ อร่อยมาก อร่อยเลยแจ่ม โอเค นี่นะครับ อือหือ อือหืออร่อยจริงๆครับ
จากมาก็แสนไกลก็เป็นห่วงบ้านอยู่เหมือนกันชีวิต ที่ยังต้องดิ้นรน อดทนและสู้งาน ไม่นานก็ถึงวันที่ฉัน นั้นจะได้กลับไป ตอนนี้ต้องทำงานเหนื่อยล้าหิวเท่าไร ได้กลิ่นหอมพัดโชยมาแต่ไกล กลิ่นหอมที่บางคนได้กลิ่นแล้วไม่คิดอะไรสำหรับฉัน กลิ่นนี้คือลมหายใจ ได้กลิ่นนี้ที่ไรยิ่งทำให้คิดถึงแม่ กลิ่นอายแห่งรักแท้ ที่แม่ทำให้ด้วยใจ กลิ่นข้าวไข่เจียวหอมช่างเย้ายวนหัวใจ อยากกลับไป กอดแม่ให้ใจอุ่น เดินทางมาแสนนานและต้องผ่านอะไรมากมายชีวิต ฉันยังไม่สิ้นหวัง ทางเดินที่ฉันเดิน เพื่อเงินและเพื่องานความฝัน นั้นยังอีกไม่ไกล ตอนนี้ ต้องทำงานเหนื่อยล้าหิวเท่าไร ได้กลิ่นหอมพัดโชยมาแต่ไกล กลิ่นหอมที่บางคนได้กลิ่นแล้วไม่คิดอะไรสำหรับฉัน กลิ่นนี้คือลมหายใจ ได้กลิ่นนี้ที่ไร ยิ่งทำให้คิดถึงแม่ กลิ่นอายแห่งรักแท้ ที่แม่ทำให้ด้วยใจ กลิ่นข้าวไข่เจียวหอมช่างเย้ายวนหัวใจ อยากกลับไป กอดแม่ให้ใจอุ่น ได้กลิ่นนี้ที่ไร ยิ่งทำให้คิดถึงแม่ กลิ่นอายแห่งรักแท้ ที่แม่ทำให้ด้วยใจ กลิ่นข้าวไข่เจียวหอมช่างเย้ายวนหัวใจ อยากกลับไป กอดแม่ให้ใจอุ่น กลิ่นข้าวไข่เจียวหอมช่างเย้ายวนหัวใจ อยากกลับไป กอดแม่ให้ใจอุ่น